จริงไหมครับ
ใช่
แค่สองคน พูดอะไรเขาก็เชื่อเขาทำแล้วแต่ไอ้คนที่ศักยภาพไม่มีล่ะสองคนนี้อาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยแน่นอนนานกว่าคนที่มีศักยภาพแน่นอนมันก็เป็นธรรมชาติจริงไหมครับ
จริง
แต่กี่วันดีล่ะเอาค่าเฉลี่ยเก่งไม่เก่งไม่รู้ รู้อย่างเดียวใครอยากรวยต้องทำสองข้อ สองคนนี้จะใช้เวลาในขนาดไหนกี่วันดีครับสรุปกัน หนึ่งวันโอ้โหรวยตายเลยคนโคราช
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งก็โคตรรวย
หนึ่งเดือน
หนึ่ง
หนึ่งเดือนสามสิบวันให้โอกาส แต่มีวงเล็บทุกคนต้อง ทำเหมือนกันนะเพราะทุกคนต้องรับข้อมูลเหมือนกันไง ผมก็กลับมาไอ้เงื่อนไขนี้ว่าถ้าทำสองข้อนี้รวยใครจะปฏิเสธเรา อยากรู้อยากรู้จริงๆ สองข้อนี้ถ้าเกิดทำแล้วรวย นะฮะแต่ถ้าเกิดทำแล้วไม่รวยเอามีดมาปาดคอผมนี่ แต่ทุกคนต้องทำนะ แสดงว่าวันนี้ข้อมูลเนี่ยการส่งต่อมันต้องได้รับเหมือนกัน ถูกไหมไม่ว่าจะเป็นคำถาม ไม่ว่าจะเป็นแบบอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการโยนคำถามหรือให้ข้อมูลในส่วนใดก็ตาม เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่า ทุกท่านคือผม และคนในห้องนี้คือคนที่ท่านบอก แสดงว่าถ้าเกิดพูดเหมือนกัน ผมเชื่อว่าผลลัพธ์มันก็ต้องเหมือนกัน ถูกไหมฮะเพราะทุกๆข้อมูลในการถามคือข้อมูลเดียวกัน คือถ้าทำสองข้อนี้แล้วรวยทำไหมครับ
ท
อ่า ถ้าลงทุน เจ็ดพัน แล้วได้เดือนละ สี่แสนห้าหมื่น ปีละห้าล้านสี่ทำไหมครับ
ทำ
ก็ลงทุนแค่ครั้งเดียวนี่ไง มันต้องมีคำถามที่เหมือนกัน แต่เผอิญคนเนี่ยไม่เหมือนกัน อันนี้คือผมไง ท่านพูดได้อย่างผมไหม
ไม่ได้
ถ้าไม่ได้ต้องทำยังไงดี ฝึกเออ คิดว่าผมรวยไหม
รวย
แล้วท่านรวยยัง อยากรวยไหม อยากรวยทำไง ฝึกต้องฝึกก่อนนะครับเพราะฉะนั้นสองข้อนี้ทำเสร็จเรากำหนดระยะเวลา สรุปก็คือวันนี้การแนะนำคนสองคนเราสร้างเวลาให้เขาในการทำกำหนดเวลาให้เขาในการทำ ผลลัพธ์มันจะออกมาเหมือนกันไง นะฮะ หนึ่งซื้อสินค้าเป็นโกสองแนะนำคนสองคนให้ซื้อสินค้าเป็นโกเหมือนท่านภายในสามสิบวันหูตั้งสามสิบวัน นะจริงๆอะหนึ่งเดือนแต่ผมไม่พูดหนึ่งเดือน สามสิบวันเลยตั้งสามสิบวันเลย แค่เจ็ดพัน ตั้งสามสิบวันฟังแล้ว เห็นอะไร ฟังแล้วเห็นอะไรแค่เจ็ดพัน ตั้งสามสิบวันนะ
เวลามันเยอะนะ
โอ้โหตั้งสามสิบวัน แค่เจ็ดพัน ก็แค่ไงไอ้คำว่าแค่ไงอยู่ที่ตรงนี้เราว่าจะมีเทคนิคในการพูดยังไง นะฮะ แค่ เจ็ดพัน อุ้ยมีเวลาตั้งสามสิบวันเนี่ยเยอะไหมครับ โอ้โห และคิดว่าทุกคนทำได้ไหมครับ เออใครอยากรวยทำใครไม่อยากรวยไม่ต้องทำ ถ้าสองคนนี้มานั่งรับข้อมูลเหมือนท่าน นะฮะเข้าใจเหมือนท่านและก็ต้องทำเหมือนท่าน ถามว่าวันนี้เขาทำเขาได้เหมือนเราไหมครับ ได้สิถ้าเกิดสองคนนี้เข้าใจ ในสิ่งที่ผมอธิบายเขาก็ต้องซื้อสินค้าเป็นโกงเหมือนกันถูกไหมครับ แนะนำคนสองคนภายในหนึ่งเดือนเช่นเดียวกันไงเพราะเรากำหนดแบบนี้คนทำ และเรามาวิเคราะห์ว่าไอ้ผลลัพธ์ ที่ท่านลงไป เจ็ดพัน น่ะมันคุ้มหรือไม่ เขาบอกเครือข่ายเนี่ยมันอยู่แค่ตรงนี้ หลักๆใครง่วงนอนสะบัดเลยนะครับ อ่า เขาบอกว่าเข้ามาเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เวลาออกได้กี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับท่านใหม่ อาจจะไม่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ดีไม่ดีรวยไม่รวยทำยังไงอ่ะเออเอออะอะ นี่ไงนี่ไง มันเป็นธรรมชาติ เหมือนกันเพราะกว่าผมจะพูดได้อย่างนี้ผมก็ใช้เวลาเป็นปี นะครับ แต่มันคุ้มคุ้มกว่าอาชีพอื่นๆที่ผมเคยทำไง และรายได้ที่เกิดขึ้น กับ สิ่งที่เราทำโอ้โห มันยังไม่เห็นอาชีพไหนสวยหรูเท่าอาชีพ J N C เลย และอยากจะบอกทุกท่านตัดสินใจไม่ผิดหรอกที่ทำ J N C จริง อ่า เดือนที่สองส่งผลผมใช้คำว่าส่งผล นี่ผมทุกเม็ดเลยนะเนี่ยบอกทุกเม็ดส่งผลให้ท่านเนี่ยรับ สองพัน จากระบบ สังเกตสี่คนนี้ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เกิดจากตัวท่านบอกหรอกแต่คนที่ท่านบอกเนี่ย มันนำไปใช้เหมือนกับตัวท่านใช้นำไปปฏิบัติเพราะอยากได้เงินเหมือนท่าน แต่เขาก็ได้ หนึ่งพัน บาทเหมือนกันบอกแล้วว่าธุรกิจนี้ระบบนี้จะแปลงรายจ่ายให้เป็นรายได้กับทุกๆคนที่อยู่ในระบบ เพราะฉะนั้นจำเป็นครับที่คุณต้องซื้อสินค้าเพื่อเข้ามาสู่ระบบร่วมกัน ซื้อที่อื่นไม่มีระบบหรอกซื้อที่อื่นชื่อท่านไม่มาอยู่ในนี้หรอก ถึงบอกว่าปิดโกเถอะ ง่ายๆแค่ครั้งเดียวตัดสินใจเลยไม่ต้องคิดมากนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่คือ หนึ่งปิดโกสองแนะนำคนภายในหนึ่งเดือนกี่คน หนึ่งปิดโกสองแนะนำคนสองคนภายในหนึ่งเดือน เนี่ยหลักการมีแค่นี้เอง ระบบก็จะเดิน ตัวท่านก็มีหน้าที่รับ รับรับ นะครับรับจริงๆเพราะเดือนที่สามท่านได้ สี่พัน ทุกคนทำแต่ก่อนที่เขาจะทำเขาต้องเข้าใจก่อน ถ้าข้อมูลถูกส่งต่อแบบนี้เหมือนกันเป๊ะไม่เพี้ยนเลย ผลลัพธ์ก็ไม่เพี้ยน ถูกไหมครับหน้าที่ของท่านคืออะไรรู้ไหมหลักๆเนี่ย ทำยังไงไม่ใช่นอนดีดสะดืออยู่บ้านเฉยๆนะโอ้ยวันนี้ฉันแนะนำสองคนแล้วฉันนอนสบายแล้วชีวิตนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วผิด ผิด ผิดวิธีการ แต่ไม่ผิดกฎหมาย รับไหมครับ รับอ้าวรับไหมครับ หน้าที่คือรับจริงๆแต่หน้าที่ของท่านหลักๆเนี่ย กระตุ้น กระตุ้น ใช้หลักการบริหาร มากกว่าการกระทำ เพราะอะไรทีมงานเริ่มเยอะแล้วทีมงานรู้หลักการแล้วเพราะถูกถ่ายทอดเหมือนกันหมด รับข้อมูลเหมือนกันหมดการกระทำเหมือนกันหมด ผลลัพธ์มันออกมาหนึ่งแตกสอง หนึ่งแตกสอง หนึ่งแตกสองภายในหนึ่งเดือน ยอดมันก็จะโตขึ้นท่านมีหน้าที่บริหารกระตุ้น เงินที่ได้มาส่วนหนึ่งเอาไปบริหาร อย่ารับ กินคนเดียวท้องแตกตายต้องพูดอย่างนี้แบ่งค่าน้ำมันมันบ้าง เพราะเราต้องเดินทางถูกไหมครับ อาจจะอัดโปรโมชั่นทีมงานบ้างเพื่อสร้างยอดเพื่อมีแรงกระตุ้น แล้วแต่การบริหารแต่ละทีมไม่เหมือนกันเห็นนะครับถ้าหนึ่งแตกสองแบบนี้ทุกคนทำเข้าใจมาดูผลลัพธ์สิครับที่ผมบอกว่าไอ้แค่ เจ็ดพัน เนี่ยมันสามารถได้ สี่แสนห้าหมื่น ต่อเดือนใช้เวลาขนาดไหน สิบเดือน นานไปไหม โอ้โห สิบเดือนเลยเหรอแป๊บเดียวเองนะ แต่ผมบอกว่าผมให้เวลาห้าปี หนึ่งแตกสองภายในหนึ่งเดือนอาจจะมองเป็นทฤษฎีก็ได้ แต่คำถามที่ผมอยากถาม ถ้าทุกท่านอยากรวยคิดว่าทำได้ไหมครับ
ได้
อ้าวแล้วถ้าเกิดท่านเอาสิ่งนี้ไปบอกกับคนที่ท่านอยากจะบอกใครก็ตาม คิดว่าเขาจะมองยากหรือมองง่าย และถามว่า ไอ้เจ็ดพันจากกระเป๋าเขาเนี่ย ถ้าเขาเห็นผลลัพธ์ กับรายได้ที่จะเกิดขึ้นกับตัวเขาเนี่ย คิดว่าเขาจะกล้าฟักไหม กระบวนการมันต้องมีคือมันจะทื่อๆไม่ได้ที่ไปที่มาของรายได้ต้องชัดเจนและมีวิธีการให้เขาเห็น เขาจึงกล้าตัดสินใจ ยกตัวอย่าง คนที่ซื้อหวยอ่ะซื้อหวยอ่ะผมพูดไม่ค่อยชัด ซื้อหวยเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะออกหรือไม่ออกยังกล้าซื้อ จริง แต่เนี้ยชัดนะ แล้วถามว่าไอ้สี่แสนห้าต่อเดือนปีละห้าล้านสี่มีอาชีพอะไรบ้างที่สามารถสร้างได้ ลงทุนครั้งเดียว ซื้อยามากินเพื่อสุขภาพ ผมว่ามันชัดเหลือเกิน ผมถึงบอกว่าทุกท่านตัดสินใจไม่ผิดที่มาทำ j&c เลือกบริษัทไม่ผิดแล้วชัดเจนมาก และจะมีอะไรเข้ามาอีกเยอะ แต่สุดท้ายเนี่ย ทุกคนก็จะมองระบบเป็นหลัก ผมเชื่อเพราะต้องการรายได้ เพราะปัจจุบันนี้อาชีพที่จะสามารถสร้างรายได้เนี่ย มันน้อยมากแล้วก็มันยากที่ทำให้รวยได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ชัดไหมครับ นี่คือวิธีการปิดโก โอ้โหมีเสียงตบมือเลย โอ้ อ๋อกำลังตรึงตรึงตรึงเหรอตรึงตรึงตรึงเป็นไงครับ อ่าเป็นไงครับ ยอดอะไรยอดไม้เหรอครับ ก็คือเวลาผมคุยเนี่ยผมจะใช้เวลานิดนึงกับกับผู้มุ่งหวังนะ คือบางทีเนี่ย มีทีมงาน มาแนะนำให้ผมพูด แต่มีเวลาครึ่งชั่วโมงนะ โอ้โหพี่ต่อยหน้าผมดีกว่ามั้ง มันไม่ครบกระบวนการ แล้วเวลาคุยแล้วไม่ได้ผล ก็จะมองโอ้โห upline ทำไมปิดโกไม่ได้ ธุรกิจเรามันไม่ได้ธุรกิจเงินร้อยเงินพันเงินหมื่นหรือเงินแสนนะ ผลลัพธ์ที่ทุกคนหลายๆคนได้ จากผู้บริหารระดับสูงเนี่ย ทะลุระดับร้อยล้านเนี่ยมันไม่ธรรมดานะในธุรกิจเพราะฉะนั้นบางทีจะมาคุยแค่นี่วิ่งอะไรแล้วทำซับแล้วมันสามารถทำให้รวยได้เนี่ย โอ้ย มันต้องผ่านกระบวนการครับ มันจะต้องมีองค์ประกอบทำให้เขาตัดสินใจ การลงมือทำแล้วต้องใช้เวลาถึงจะได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ บางคนพอตัดสินใจเข้ามาปิดโกแบบปุ๊บเหมือนเอาแบบเอาเอาเท้ามาแย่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 จะจะกล้าทำก็ไม่กล้ากล้าชวนคนก็ไม่กล้าแล้วมันจะรวยได้ยังไง ก่อนที่จะท่านจะทำและทำให้สามารถนำไปสู่ความสำเร็จได้เนี่ย มันจะต้องมีองค์ประกอบอย่างน้อยสุดคือความรู้ที่ท่านต้องมีไปบอกคนอื่นและนี่คือพื้นฐานที่ต้องที่ท่านต้องมี ถ้าวันนี้ท่านไม่มีพื้นฐาน ท่านจะทำอะไรได้ ถูกไหมครับบริษัทก็ไม่รู้สินค้าก็ไม่รู้แผนก็เขียนไม่เป็นไม่เข้าใจอะไรเลยแล้วถามว่าอุ้ยอยากรวยอยากรวยอยากรวยมันยาก มันเป็นไปไม่ได้ จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากนะฮะให้ทุกท่าน ได้มีนะฮะแล้วก็ได้ได้มีอยู่ในตัวท่านคือความกล้าในการเชิญคน ชวนคนเชิญคน คุยไปเถอะ เนี่ย เมื่อคืนนี้ ไปกินข้าวต้มกัน ไปเจอสาวเวียดนาม ขายอะไรนะ ไม่รับสายผมเลย ผมมองหน้ารองบุญส่งดูดูหมอพูดใหญ่เลย ผมคุยแค่นิดเดียวหมออธิบายเยอะเลย <laughs> ไม่รับโทรศัพท์ผมเลย นะฮะก็แล้วแต่ครับไม่เป็นไร เราก็พยายามทำเจอเราก็ชวนถ้ามีโอกาสนะ นะครับเพราะผมไม่ได้มองหรอกว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยจริงๆนะการทำงานแล้วก็สำหรับผมเนี่ยผมไม่ได้มองว่าผมคือใคร นะอดีตเนี่ยผมเปลี่ยนแปลงไม่ได้ผมก็ลืมไม่ได้ด้วย ว่าชีวิตเดิมเมื่อก่อนนี้เราลำบากยังไง แต่สิ่งหนึ่งที่เรากลัวมากคือสิ่งที่เรา เคยเป็นมาคืออดีตนั่นแหละเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ก็เลยกลัวในสิ่งนั้นมากที่สุดในชีวิต นะครับเมื่อก่อนไม่กลัวตายเดี๋ยวนี้กลัวตาย นะเมื่อก่อนโจ้ ไม่อยากพูดแล้วคำนี้ ตอนนี้ก็เลยกลัวสิ่งนั้นพยายามหาทุกวิธีการในการหนีในสิ่งนั้นไอ้จอคนอ นะเพราะฉะนั้นวันนี้พอมาเจอระบบนี้ปุ๊บเอ้ยจนไม่ได้แล้วชีวิตนี้ มันก็เลยต้องวิ่งสู้ฟัดเอาให้มันเอาให้มัน ถึงเป้าหมายให้ได้ พอถึงแล้วเนี่ยโอ้โหมันคุ้มค่าเหลือเกินชีวิตนี้ตัดสินใจไม่ผิดเลยที่มาทำ J&C ไม่เคยคิดฝันเลยว่าชีวิตนี้จะได้ผลลัพธ์ถึงขนาดนี้ อืม แล้วถามว่าวันนี้ ผมได้แบบนี้ ผมมีอะไรองค์ประกอบโอ้โห ถ้ามาเทียบกับทุกท่าน ผมว่าผมสู้ไม่ได้ กว่าผมจะคุยได้ผมใช้เวลาเป็นปี แต่ดูหลายๆท่านตั้งใจเรียนรู้แล้วก็ตั้งใจฝึกแล้วก็พูดพูดดีหรือไม่ดีขนาดไหนแต่ผมเชื่อว่าดีกับผมสิบเท่าในอดีตที่ครั้งแรกที่ฝึก ต้องพูดอย่างนี้โอ้ย ดีกับผมสิบเท่าตบมือทำไมอ่ะ เยอะเย้ยผมเหรอ
ตบมือให้ตัวเอง
เออ คือท่านมีความสามารถและยุคนี้เนี่ย มันสามารถรับรู้ได้อะไรได้เร็ว ตอนที่ผมเข้ามาเนี่ยโน้ตบุ๊กเนี่ยตัวหนึ่งประมาณต่ำสุดนะห้าหมื่นกว่าหกหมื่นกว่า เนี่ย ผมเนี่ยจำได้ จะฟักเงินซื้อโน้ตบุ๊กให้คุณพัด ห้าหกหมื่นเนอะแพงที่หายเลยโคตรแพง เล่นก็ไม่เป็น แต่มันจะซื้อเพราะมันต้อง present งานผมตื่นเต้นใหญ่เลยได้โน้ตบุ๊ก ตอนนั้นคือเข้ามา สักพักมีเงินแล้วไง แต่หูยโน้ตบุ๊กบ้าเราไม่รู้จักกันเนาะ แพงชิบเป๋งอย่างเงี้ย โปรเจคเตอร์เนี่ยตอนนี้เครื่องละหมื่นกว่าบาท นะฮะเมื่อก่อนนี้ต่ำสุดหกหมื่นกว่าเจ็ดหมื่นกว่าแปดหมื่นกว่าเก้าหมื่นกว่า ตอนที่ผมเข้ามาใหม่ๆที่ตัดสินใจซื้อมันทำไมโคตรแพงจังเลย แต่มีเงินซื้อ เพราะว่าเราต้องมีเครื่องมือในการทำ โอเคไหมครับฟังแล้วรู้สึกไงปิดการขายโอไหม เออเอาเป็นแบบอย่างแล้วกันนะ